ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเตี๊ยมเกาะแรดจังหวัดสุราษฎร์นะคะ นี่เรามาจากทางนู้น เห็นไหมสะพานปูนู่น ตึ๊บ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 ก็คือเขาไม่ให้เอารถเก๋งเข้ามา เขาไม่ให้เอารถเก๋งขับเข้ามาในนี้นะคะ ต้องเป็นรถพ่วงข้างที่ตอนแรกเห็นไปอะนะ แล้วก็ห้องเราคือห้องนี้เลย ซึ่งจะเห็นวิวทะเล ตอนนี้แสบลูกตา
ตอนนี้4:30เนาะ
ใช่ แต่ว่าเป็นแบบวิว
อืม
ห้องที่วิวดีที่สุดแล้วฮิตที่สุด เราถึงต้องมาวันนี้
<laughs>
เพราะมันไม่มีคนจอง มันเป็นวันธรรมดาค่ะ วันที่ 11 เดือน 11 ปี 68
อืมอ่ะเข้าไปดูในห้องนิดนึงไหม
โอเค
อยาก
ตามมาตามมาตามมา จื้อ ห้องเราก็จะเป็น2เตียงนอน เตียงเล็กเตียงใหญ่นะคะ ก็ อันเนี้ยค่ะ มันเพียงแต่ว่ามันก็เป็นสไตล์ชาวบ้านทำเองนะ เพราะว่าที่นี่จะเป็นของชาวบ้านทำเองทั้งหมด เพราะฉะนั้นว่าก็มันไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย แต่ว่ามีครบ <laughs> ทั้ง Wi-Fi ทั้ง โทรทัศน์แอร์ไม่มีตู้เย็นไม่ครบต้องไม่มีตู้เย็นเท่านั้นแหละแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ
อืม โอเคเนาะ
จ้ะ
มีการจัดอะไรนะ
สมชื่อโรงเตี้ยมค่ะออกแนวจีนๆเนาะจีนก็จะเป็นสีแดงอะไรประมาณนี้
พับ เออเขามีคอนเซปต์ของเขา อืม ครับ โอเค
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกัน